ทำอะไรลูก สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
ที่หิน
ฮะ
ที่หินค่ะ
ที่ค่ะ ที่หัวหินลูก
ที่เหนือหินค่ะ
หนูมาทำอะไรที่หัวหินคะ
ที่จะมาค่ะ ทำว่ายน้ำจะว่ายน้ำ
อ๋อว่ายน้ำใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะพาน้องมาว่ายน้ำนี่พักผ่อนที่หัวหิน ชุดว่ายน้ำใหม่ นี่ หนึ่งตัวหมวก แล้วก็แว่นตาว่ายน้ำเลยแว่นตาว่ายน้ำสี ว้าวแว่นตาว่ายน้ำ สีสันสดใส
รู้นะ
แม่ เด้ ไหนดูสิใส่ได้พอดียังอ่ะ แม่ลองให้ ดูสิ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  โอเค โอเคแน่นอยู่แน่นอยู่แน่นอยู่ใช้ได้ถูกใจไม่ต้องปรับ เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวมัดผมก่อนแล้วก็นี่ ห่วงยางนะคะห่วงยาง หนูจะเล่นน้ำใช่ไหมลูกนี่ห่วงยาง ห่วงยาง ของดิสนีย์นะคะ เป็นรูปเจ้าหญิงต่างๆอ่ะ นี่แกะมาแล้วนี่
เนี่ยเข้าไปนี่ไง
ไปไหนอะ ไปไหนลองสิ
ข้างในมันนั่นอยู่มันพลิกอยู่